เด็กเด็กตกแมวนะครับเด็กตกแมวบ้านเคสเทาสริศเกาะติดแล้วนะครับ <s les> <c oughs> สลิดไม่ยอมปล่อยครับ <s les> <c oughs> ตอนดึงมันต้องค่อยดึงนะลูกอย่าดึงแรงนะตรงทีบางทีเล็บเขาติดอยู่เขาจะเจ็บ okay. Say